สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือมาดูกันว่าดวงของคุณเนี่ย ช่วงเวลานี้เนาะคำทำนายนี้อาจจะประมาณ สามสิบ วันนะคะ มีดวงโชคดีแค่ไหนนะ คุณเป็นคนโชคดีแค่ไหนในช่วง สามสิบ วันนี้อะมีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะ ก่อนที่จะเลือกนะคะทำสมาธิกันก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคนะ ผ่อนคลายนะ หรือรู้สึกสบายใจนะ ใครที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่โอเคแล้วนะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เปิดดวงตาที่สามโดยการหายใจออกยาวๆนะ ส่งกระแสจิตผ่านออกมา ขอดูพลังงานหน่อยนะ ว่าคุณมีดวงความโชคดีมากแค่ไหนในช่วง สามสิบ วันนี้นะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากคุณยังรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณโอเคแล้วนะ รู้สึกตั้งมั่นแล้ว เดี๋ยวก็จะมาฟังคำนายกัน อ่ะ ให้เวลาทำสมาธิอีกสักครู่หนึ่งใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปนะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าคุณมีความโชคดีแค่ไหน คุณเป็นคนมีดวงความโชคดีแค่ไหนนะ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณสับสนลองหายใจเข้าลึกๆ หลับตาทำสมาธิใหม่นะ แล้วลืมตาเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากคุณยังสับสนอยู่อีกลองทำไปสัก สามสี่ รอบ แล้วยัง ยังเลือกไม่ได้ยังสับสนอยู่ดี ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลย เพราะน่าจะมีคำทำนายของคุณมากกว่าหนึ่งกองนะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะเอาละค่ะ เห็นหน้าค่าตากันแบบนี้แสดงว่าเลือกกองไพ่กันได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันว่าคุณมีดวงโชคดีมากแค่ไหน เดี๋ยวไล่ไปทีละกองกัน หมอก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละใบเนี่ยมันคือไพ่อะไรเหมือนกันนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนนะ คุณได้ใบนี้ค่ะ อะไรเอ่ย โอ้โห สำหรับคนที่เลือกใบนี้นะ ต้องบอกเลย คุณเป็นคนที่มีดวงโชคดีนะความโชคดีของคุณก็คือว่าคุณจะสังเกตเห็นเลยว่าในช่วงชีวิตของคุณเนี่ยบางครั้งบางทีนะ มันอาจจะมีบ้างแหละ มันอาจจะมีบ้างว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มืดแปดด้านนะหรือมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาลายล้อมรอบตัวหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ คุณจะเห็นเลยว่าคุณเป็นคนโชคดีในแง่ของการที่อยู่ๆก็เหมือนมีคนมาชี้ทิศชี้ทางชี้ทางออกทางสว่างหรือว่าเอ่อมีแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของคุณนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นคนโชคดีนะคะที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอาจจะมี เอ่อ มีญาณอ่อนๆคุณเป็นคนมีญาณพิเศษนะคุณเป็นคนมีญาณอ่อนๆหรือมีสัมผัสมีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยคุณเป็นคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เข้ามานะสุดท้ายแล้วมันจะเหมือนกับว่ามีคนคอยบอกทิศบอกทางชี้แนะชี้นำแนวทางให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณมีทางออกนะมีแนวทางนะหรือว่ามีทิศทางในการก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยถึงแม้ว่าหากช่วงที่ผ่านมานะคุณอาจจะ เอ่อเคยเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณไม่สังเกตตัวเองบ้างหรอ คุณสังคุณสังเกตตัวเองหรือเปล่านะ คุณสังเกตไหมว่าในช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาของคุณน่ะ ในช่วงบางช่วงคุณอาจจะรู้สึกว่าติดขัดมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนมาเปิดทิศเปิดทางชี้ทางสว่างให้กับคุณนี่คือความโชคดีของคุณนะ ดวงชะตาของคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบอะไรต่างๆมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตอยู่บ้างแต่ก็ต้องบอกเลยมันก็เป็นแค่บันไดขั้นหนึ่งอะที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จคุณเป็นคนโชคดีเป็นคนดวงดีนะถึงจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมันเหมือนแค่เป็นบันไดที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านไปหรือเป็นแค่ เอ่อกิ่งมงกิ่งไม้หรือของกีดกีดขวางเส้นทางคุณให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านไปเพื่อให้คุณได้เดินไปข้างหน้าหรือว่ามีพัฒนาการไปสู่ จุดที่ใกล้ความเป็นจริงใกล้ความสำเร็จมากที่สุดเท่านั้นเองเพราะนั้นแล้วนี่คือความโชคดีของคุณนะคะสังเกตตัวเองเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะติดขัดสุดท้ายก็มีคนมาชี้แนะชี้นำแนวทางหรือมีทางออกอะไรบางอย่างให้กับชีวิตอยู่เสมอเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณชีวิตดีโอเคแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองติดขัดมีปัญหาอุปสรรคก็รู้ตัวไว้เลยว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาชี้แนะชี้นำแนวทาง guideline ให้กับคุณอยู่แล้วนะขอแค่คุณเนี่ย มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งมีสติมีสมาธิมีปัญญานะแล้วรักษาพลังงานชีวิตของตัวเองให้อยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนะหรือมีมีอะไรบางอย่างปัดขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปจากดวงชะตาชีวิตคุณให้อยู่แล้วอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ดวงเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ดวงยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ล้มคุณไม่ได้หรอกค่ะนะ ถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ก็จะมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปด้วยดี คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีนะ มีคนรอบตัวที่ดีที่ผลักดันสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาของคุณ หรือช่วยเหลือหรือสามารถช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ใครรักคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมากองที่สองกันบ้างนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันคนที่เลือกกองที่สองคุณได้ไพ่ใบนี้ อะไรเอ่ย โอ้โห คุณเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษเนาะ เฮ้ย คุณเคยสังเกตตัวเองไหมว่าบางครั้งบางทีเหมือนคุณมีญาณหยั่งรู้หรือรู้อะไรล่วงล่วงหน้า หรือบางครั้งบางทีคาดเดาอะไรมักจะถูกต้องแม่นยำอยู่เสมอ เฮ้ย คุณมีเซนส์นะ เผลอๆคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะทำอาชีพเดียวกับแม่หมอก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะเป็นหมอดูนะ หรือเชื่อเรื่องนี้หรือมีเซนส์อะไรบางอย่างก็ได้นะ เออ คุณดูมีสัมผัสพิเศษนะ หรือว่าเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คาดเดาอะไรต่างๆได้อย่างแม่นยำ หรือไม่ค่อยผิดพลาดสักเท่าไหร่ นี่คือความโชคดีของคุณนะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันทำให้คุณ เอ่อ มีการวางแผนในการใช้ชีวิตที่ดี หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูดวงนั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะศึกษาเรื่องนี้มาบ้างนะคะ มันทำให้คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณได้ใบนี้ อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เฮ้ย คุณเป็นคนมีเซนส์นะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่าง ความโชคดีของคุณคือ คุณเป็นคนที่รู้ หรือเหมือนมีคน guideline หรือสัญชาตญาณในร่างกายของคุณเนี่ยจะบอกนะ บอกตัวคุณอยู่สม่ำเสมอว่าอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงไหนไม่ดี อยู่ตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนไม่ปลอดภัย ใครดี ใครร้าย มันเหมือนคุณมีเซนส์หรือมีสัมผัสพิเศษ มีญาณอ่อนๆ รับรู้ ทำให้ตัวเองรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างก้าวหน้านะ ทันทีที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีมันมีเรื่องที่มันไม่โอเคนั่นแหละนะ มันก็เลยทำให้คุณต้อง ต้องต้องถอยห่างจากสถานการณ์นั้นๆ หรือถอยห่างจากใครบางคน แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกสบายใจมันก็เป็นไปตามนั้น นั่นหมายความว่านี่คือเซนส์ของคุณ ความโชคดีของคุณคือคุณมีเซนส์หรือรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเองนะ เออ รู้ด้วยด้วย รู้ได้ด้วยตัวเองเลย อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะ นะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ เนี่ยเอ้ยอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างให้กับคุณเลยนะเออ พลังพิเศษเซนส์พิเศษนะญาณหยั่งรู้หรือการคาดเดาอะไรที่แม่นยำของคุณหรือว่าเอ่อการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างล่วงหน้าหรืออาจจะบางคนอาจจะเป็นแนวฝันก็ได้นะหรือ อาจจะมีลางบอกนะอะไรดีอะไรไม่ดีนะเอออะไร อะไรโอเคอะไรไม่โอเคเหมือนมีเซนส์อาจจะฝันหรือว่าอาจจะรู้สึกสัมผัสได้โดยตัวเองก็แล้วแต่บางคนอาจจะชอบขนลุกนะเวลาที่อาจจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่หรือบางคนอาจจะมีตากระตุกนะหรือว่ากล้ามเนื้อกระตุกทำให้รับรู้ได้ว่าเอ้ยอันนี้ดีไม่ดีอะไรดีอะไรปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยหรือมีอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษตรงนี้ซึ่งเป็นความโชคดีทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะนี่คือสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างมาให้กับคุณให้คุณมีพลังพิเศษหรือมี เอ่อ energy พิเศษนะหรือมีความสามารถพิเศษที่จะสามารถทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวหน้านะหรือว่า แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงไปได้นั่นเองเออใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยัน รับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะกองที่สามกันบ้างค่ะคนที่เลือกกองนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าคุณได้อะไรชึบ โอ้โห คุณเป็นคนที่มีบุญมากๆเลยนะ บุญญาธิการสูงนะเป็นคนที่มีแต้มบุญสูง น่าจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะหรือเป็นสายปฏิบัติก็อาจจะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะหรืออาจจะเป็นสายบุญสายกุศล ภพชาติก่อนๆคุณก็อาจจะเป็นสายบุญสายกุศลอาจจะเคยเป็นนักบวชอาจจะเคยเป็นเอ่อ อาจจะเคยเป็นพระนะอาจจะเคยบวชเรียนมานะหรืออาจจะเคยทำอะไรเกี่ยวข้องกับศาสนามาหรืออาจจะเป็นผู้ที่ทำนุบำรุงการในเรื่องของศาสนามาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ทำให้บุญกุศลตรงนี้นะส่งผลให้ในภพชาตินี้คุณค่อนข้างที่จะมีบุญญาธิการสูง คุณเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงมากแต้มบุญสูงแต้มบุญดีนะส่งผลมาจากการที่คุณชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจิตใจเป็นกุศลคิดดีพูดดีทำดีชอบฟังเทศน์ชอบฟังธรรมนะซึ่งอาจจะติดตัวคุณมาตั้งแต่ในอดีตหรือตั้งแต่ภพชาติก่อนๆนะคุณอาจจะเป็นสายปฏิบัติมาก่อนเคยบวชเรียนมาก่อนนะหรือช่วยทำนุบำรุงศาสนามาโดยตลอดนะก็เลยส่งผลให้ความโชคดีของคุณในในช่วงเวลานี้และภพชาตินี้เนี่ยมันมีในเรื่องของบุญกุศลนี่แหละ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เป็นคนที่มีปัญญาดี สติปัญญาดี หลายๆคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ คุณอาจจะเกิดในวันพฤหัสบดีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เออชอบสร้างบุญสร้างกุศล หรือว่าอาจจะมีความ เอ่อ มีความ มีความรู้ความสามารถศักยภาพสูง มีสติปัญญาที่ดีนะ เป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ เออ คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์ด้วยก็ได้นะ เออ เกิดวันอาทิตย์นะ เอ่อ เกิดวัน พฤหัสนะ แล้วก็ อาจจะเกิดวันเสาร์ด้วยก็ได้นะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เออ คุณมีปัญ เขาเรียกว่ามีบุญญาธิการ มีปัญญาที่ดี สติปัญญาสูงนะคะ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ หรือบางครั้งบางทีถึงแม้ว่าจะเจอเคราะห์หรือเจออะไรที่มันไม่ดีก็ต้องบอกเลยมันเป็นจุดเปลี่ยนให้คุณไปสู่จุดที่ดีกว่า ดีกว่าเดิมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันเป็นของขวัญที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น ดีขึ้น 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 ก้าวหน้าขึ้น แฮปปี้ขึ้น มีความสุขขึ้นนะ สุขง่ายขึ้นนะ ทุก ทุก ยากขึ้นนะคะ เออ เจอทุกข์ก็ไม่กระเทือน อะไรอย่างเงี้ย จะเป็น จะเป็นจังหวะชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วความโชคดีของคุณคือมีสติปัญญาที่ดีนะ และแต้มบุญสูงนะ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คอยปัดเป่า ขจัดปัญหาอุปสรรคภัยอันตรายต่างๆไปให้นะ มีคนปูทาง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางให้ ดวงชะตาของคุณจึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เป็นคนเรียนเก่ง นะ เรียนรู้ได้ง่าย เรียนรู้ได้เร็วนะ ฉลาด หลักแหลม มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ สติปัญญาดี มีบุญญาธิการสูงมากๆนะคะ หรือมีสติปัญญาที่ค่อนข้างเฉียบแหลมหรือแหลมคมนะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จ ถ้าทำในทิศทางของเอ่องานประจำก็มีโอกาสจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหรือก้าวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังนะคะ หากทำธุรกิจก็มีโอกาสว่าความฉลาดของคุณจะทำให้ธุรกิจของคุณเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ หากไปสายธรรมก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็น เอ่อนักธรรมที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถนะในทั้งในเรื่องของความเข้าใจและการเผยแพร่ศาสนานะต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณเป็นคน เก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นผู้คงแก่เรียนนะคะ และนี่คือความโชคดีของคุณที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะสุดโต่งในทุกๆทิศทางที่คุณเลือกนะคะ มีความสามมีมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง หรือประสบความสำเร็จในทุกๆสายงานที่คุณตัดสินใจที่จะลงมือทำใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ โอ้โห โชคดีของคุณคือ คุณเป็นคนที่มีอำนาจ คุณเกิดมาพร้อมอำนาจวาสนาและบารมี ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะยิ่งใหญ่ จะเป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่มีวาสนา เป็นคนที่บารมี เป็นคนที่มีศักดิ์มีศรี เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ในดวงชะตา นั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิต หากทำงานประจำคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจุดที่ดีแน่นอนนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารผู้จัดการหัวหน้างานนะ ซี อี โอ เติบโตคุณคุณมีโอกาสที่จะเติบโตเป็นอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆแน่ๆนะหรือผู้อำนวยการอะไรต่างๆคุณมีโอกาสไปถึงจุดนั้นแน่นอนนะถ้าคุณทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจของคุณคุณจะ เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะยิ่งใหญ่ในธุรกิจของคุณหรือเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หรือธุรกิจของคุณอาจจะมีโอกาสขยายสาขาได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะเออหรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานสายใดก็แล้วแต่ มีโอกาสเหลือเกิน ว่าตัวคุณจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จสูงสุดหรือยิ่งใหญ่ในสายอาชีพนั้นๆนะความโชคดีของคุณคือความ ความยิ่งใหญ่และอำนาจวาสนาบารมีต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณเป็นคนที่โชคดีมีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในดวงชะตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรหรือเลือกที่จะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสูงสุดในอาชีพการงานนั้นๆของคุณ นี่คือความโชคดีของคุณนั่นหมายความว่าต่อให้มีปัญหาอุปสรรคคุณก็จะทลายปัญหาอุปสรรคก้าวข้ามผ่านนะปัญหาอุปสรรคหรือบททดสอบทั้งปวงไปได้อย่างแน่นอนนะพลังของคุณมีอำนาจวาสนาบารมีของคุณมีอยู่เต็มดวงชะตาเพราะฉะนั้นแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนมีโอกาสได้ยิ่งใหญ่เติบโตหรือก้าวหน้าหรือเป็นคนใหญ่คนโตในอนาคตอย่างแน่นอนนะ และนี่คือดวงชะตาของคุณใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ และนี่คือดวงชะตาของทั้งสี่กองด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แสดงว่าบุญสัมพันธ์กันถึงได้ จะดลจิตดลใจบันดาลให้มาฟังคลิปนี้เพื่อที่จะได้รู้พลังงานหรือ energy ของตัวคุณเองว่าคุณมีความโชคดีมากแค่ไหนมีดวงชะตาของความโชคดีมากน้อยเพียงใดให้คุณได้รับรู้ให้คุณมีพลังดีๆให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองให้คุณมีพลังบวก หรือมี energy ดีๆในการใช้ชีวิตนะ เพื่อที่จะได้ได้ดำเนินชีวิตของตัวเองไปอย่าง happy มีความสุข สุขกายสบายใจ มีพลังงานดีๆ มีความสุขสดใสนะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีความมั่นคง และมีความหวังนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจหรือแนวทางอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บอกว่าแม่ครับ ว่าแม่ แม่ทำงานอีกมันไม่อยากทำงานอีกแล้วอ่ะ
อ่ะแถมอีกหน่อยท้ายคลิปมา confirm กันนิดนึงว่าพลังงานของคุณแม่นยำจริงหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดคุณอยู่ถึงคลิปนี้แสดงว่านี่คือการ confirm นะคะเออว่าพลังงานของคุณจริงแท้แน่นอนแค่ไหนดวงชะตาของคุณมีความโชคดีเพียงใดอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห นี่คือการ confirm อย่างแน่ชัดว่าคุณเป็นคนดวงดี มีบุญญาธิการสูงหรือเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ในดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณมีความโชคดีอยู่ในตัว คุณเป็นคนที่มีดวงโชคดีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นแล้วดวงชะตาของคุณจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดี จุดที่สูง จุดที่ happy จุดที่มีความสุขอย่างแน่นอน สร้างบุญมาเยอะนะเรา เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในบุญกุศลของตัวเอง เชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเอง ดวงชะตาของคุณดี และมีโอกาสว่าคุณจะประสบความสำเร็จและสมหวังดังใจปรารถนาจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ความสุขนั้นหนาก็จะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างดีแน่นอน เออ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ไปจริงๆแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
มันทำอีกแล้วเหรอ?